อาจารย์สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ ครับผม
อาจารย์นนทิยาโทรมาเวลานี้รบกวนอยู่บ่คะ
ได้ยินเสียงชัดเจนหรือบ่
ค่ะชัดเจนค่ะชัดเจน
เพราะว่าฝนมันกำลังรินๆอยู่
อ๋อตอนนี้ทำงานอยู่บ่ค่ะ
อ่า แล้วก็หมดเฮ้ย พร้อมนะ
ค่ะ อันใดก็ค่ะอาจารย์
อ้าว
เสียงเป็นขาดขาดหายหาย
อ้าว พร้อมแล้วยังเนาะก็พร้อมหมด
อ๋อพร้อมแล้วค่ะมื้อเช้านี้อาจารย์โทรมา นนทิยาบ่ว่างอีหลีนะคะมีแต่เขาเจ้าโทรมาหลายสายให้เอาแนวทางก็เลย
ครับครับ
ตามคิวค่ะโทรศัพท์ก็ ฮ้อนโทรศัพท์ฮ้อนบางครั้งก็ต้องพักไว้ค่ะ
อ่า เข้าใจใจอยู่
ค่ะย้านอาจารย์บ่เข้าใจนะคะบ่รับสายแล้วก็บ่โทรกลับ
บ่เข้าใจตรง
อ๋อ อาจารย์เฮ็ดไว้แล้วแม่นบ่ค่ะแนวทาง
ต้องวันยาเพราะว่า ถ้าแม่ได้แล้วผมก็ ไม่ลบประวัติ ต้องลบเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับหมดที่ผ่านมาก็รุดหมดเลยบ่เข้าเลย
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะเลขก็มีเข้ามีหลุดเข้าทุกงวดก็อยู่ยากนะคะ
อ๋อ
<laughs> เข้าทุกงวดบ่มีหม้องอยู่ดอกค่ะต้องเข้าแน่เว้นแน่ล่ะค่ะเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ
แต่เลขเลขวิ่งบ่ค่อยลดเป็นลดหมดเนาะ
ค่ะค่ะบ่เป็นหยังค่ะเอาไหมเอาไหมค่ะ
ลดเป็นลดเลย ครับเอาเลยเอาใหม่เนาะเอาเอาเลขวิ่งก่อนเด้อ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะเลขวิ่ง
ครับเลขวิ่งก็มีหนึ่งมีหกมีแปด
มีหนึ่งมีหกมีแปดค่ะ
อ่า เด่นที่หนึ่งครับผม
เน้นหนึ่งกับเลขหก
ครับ
ค่ะ
เลขจับคู่ ผมว่างไปสี่จุดเด้อ
ค่ะ
มีสามแปด
สามแปด
สามหก
สามหกค่ะ
หนึ่งหก
หนึ่งหกค่ะ
ศูนย์หก
ศูนย์หกค่ะ
ครับ เลขสองตัวมีอยู่สี่จุด
ค่ะ
สำหรับโค้งแรกจุดแรก เลขสามตัวมีอยู่สองจุด
ค่ะ
มีแปด หนึ่งหก
แปดหนึ่งหกค่ะ
หนึ่งสามแปด
หนึ่งสามแปดค่ะ
เอ่อ หมดแล้วมีแค่นี้
อาจารย์เน้นตัวใดคะเลขสามตัว
เลขสามตัวผมมักต่อกันเหรอครับ
อ๋อให้เสมอภาค แล้วเลขสองตัวนะคะอาจารย์
ให้เสมอ
เลข
สองตัวผมเนี่ยให้สองชุดเด้อคือ สามแปดและสามหก
สามแปดและสามหกสามแปด <laughs> อาจารย์สามแปดมาอีกเขาเจ้าสิบ่เผาบ่ค่ะ
เขาจะว่านี่แล้วผมว่ามันสิมาอยู่ด้วยกัน
ก็นี่ละมัน
มันมาได้ตามมัน มันเรียนได้ตามสูตรแบบนี้เด้อ
อ๋อเว้าเว้าตามเนื้อผ้าเว้าตามเฮ็ดสูตรมามันบ่ค่ะ
แมนครับ มันได้มาแบบนี้มันมันลงล็อกแบบนี้ก็ต้องจัดแบบนี้แหละ
นี่ล่ะเพิ่น เพิ่นมาขอเอาเลขลง
ถึงมันจะเป็นตัวเก่าก็ตามมัน
ขอเลขลงนนทิยาอั่นเพิ่นว่าเพิ่นฝันเนาะคนข้างบ้านฝันว่าเลขลอยมา ห้าสามแปด
เอาหัวใจ
งวดว่าหันล่ะนนทิยาว่าบ่ลงให้ดอกเลขออกแล้วเลขโตเก่าเจ้าฝันน้ำแนวเก่าบ่ลงให้เพิ่นว่าเอาบัดหามันออกอันนี้จ้างก็บ่ออกมา
ครับ
เลขออกมายังพันไปหาเพิ่นอยู่เพิ่นคือสิว่าเป็นย้อนเจ้าน่ะนะ
นี่นะ นั่นแหละ ครับแต่สำหรับว่า หนึ่งหกกับศูนย์หกก็เป็นตัวรอง
ค่ะหนึ่งหกศูนย์หกตัวรอง เลขก็ออก
เน้นสุดๆที่สุดกับสองคู่นี่แหละ สามหกสามแปด
เลขเอ่อเลขสองตัวนี้ ไปกลับบนล่างมันบ่ค่ะอาจารย์
ครับผม
ต้นทิยาลืมเขียน
แต่ก็รอโค้งสุดท้ายอีกก็เก่าเด้อ
ค่ะ ไปกลับบนล่าง ว่าเลขนี้ว่าเป็นตาประมาทเนาะมันออกได้ทุกตัว <laughs> ออกแล้วก็ออก
ก็ประมาท ประมาทว่าได้งวดที่ผ่านมาผมก็ ฉันเขามาขายลอตเตอรี่อยู่มันมีแต่ แปดสามแปดสามแล้วเป็นแถวผมมาติดเลยเบียดเบียดสักสองใบว่ามันยันมันออกตัวเก่าออกอีหลี
เพราะว่า เลขอันคันแม่นขายบ่เบิดเจ้ามืออันขายลอตเตอรี่เอาไว้เพิ่นก็สิได้เด้นนทิยาว่า
ได้แล้วเลข
เป็นเลข
ดัง เลขดังทุกตัวโมพอออกสักตัว
แม่นค่ะบ่ออกออกออกเลขบ่ดังแล้วก็ออกเลขตัวเก่าล็อกให้คนขายก็หายเนาะซั่นเนาะ เอ้ยงวดนี้ก็ล็อกให้คนซื้อแน่เด้อ
วันนี้ ผมยังไงพวก คนทีครับ ครับ
ค่ะนนทิยาทวนเลขอาจารย์จักหน่อยหนึ่ง
ครับ
เลขอาจารย์เซียนประโคนชัยงวดวันที่
ครับผม
สิบหก กันยาสองห้าหกห้าอาจารย์ให้เลขวิ่งเลขแลน มีหนึ่งมีหกมีแปดเน้นที่เลขหกกับเลขหนึ่งตรงกันบ่ค่ะอาจารย์
ครับผม
สำหรับเลขสองตัวอาจารย์ให้สามหกสามแปดหนึ่งหกศูนย์หกเน้นที่สามหกกับสามแปดตรงกันบ่ค่ะ
ตรงกันครับตรงกัน
เลขสองตัวนี้ให้ไปกับบนล่างสำหรับเลขสามตัวให้สองชุดคือ แปดหนึ่งหก หนึ่งสามแปดตรงกันปะคะ
ตรงกันครับตรงกัน
ค่ะนนทิยากับว่ารบกวนอาจารย์เราหูอยู่ว่าเป็นเวลางานนะคะกับงวดนี้ก็ขอให้โชคดีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับสิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์เซียนประโคนชัยนะคะในงวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกห้านะคะ เพิ่นก็มักจะให้ต้องงวดแบบนี้นะคะแล้วก็โค้งสุดท้ายก็คือก่อนหวยออกบ่เกินสองมื้อนะคะของอาจารย์เซียนประโคนชัยนะคะ เลขทุกโตออกแล้วก็ออกได้อีกนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดทุกคลิปทุกคลิปให้เป็นแนวทางนะคะ ตามตั้งแต่เลขออกมา นนทิยามีความรู้สึกว่าทางช่องเฮาหน่อยนะคะบ่ค่อยมีคนโชคดีมีแต่คนเอ่อบอกว่าเก็บหลายเก็บหนักนะคะเพราะว่าเฮาไปเน้นเลขอ่าหน้าการกับหน้าจอยนะคะ ก็บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่าเลขก็มีเขาไม่รู้เพราะว่าเลขหน้าจอยนะคะตามตามที่นนทิยาติดตามมานะคะ เลขเพิ่นนี่มักจะเข้าเข้าแล้วก็ก็จะหลุดนะคะพอหลุดแล้วก็งวดต่อมาก็จะเข้านะคะ ตามนนทิยาสังเกตงวดแรกที่เพิ่นเอามาเป็น หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะคะเลขออกสี่หนึ่งเจ็ด แล้วต่อมาเพิ่นก็เอามาลงหนึ่งแปดกับหนึ่งเก้าคือหลุดนะคะหลุด พองวดถัดมาเพิ่นก็เอามาหนึ่งสี่กับห้าเก้านะคะเลขออกหนึ่งสี่ พอถัดมาอีกเพิ่นเอามาสองศูนย์กับสองสี่เลขออกสี่สองนะคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมาน่ะจอยให้มาน่ะคือ เจ็ดห้ากับหกหนึ่งก็คือหลุดนะคะแต่ว่านนทิยาเชื่อว่าบางครั้งนะคะ ถ้าเป็นฤทธิเก้านั้นเลขเพิ่นหลุดแล้วมันมักจะเข้าแต่ว่าพอแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ใจเย็นๆเด้อเด้อ เพราะว่าเลขก็มีเขามีหลุดก็เข้าใจอยู่ค่ะหลายๆคนก็บอกว่าเก็บหนักนะคะนนทิยาก็เป็นต้นนะคะนนทิยาก็เก็บคือกันนะคะซื้อเมื่อหลายนะคะเพิ่นมาย้ำให้เจ็ดหาพี่น้องเอ้ย นำแบบบ่จงเลยนะคะเงินเดือนแทบบ่เหลือนะคะนะคะ การซื้อการลงทุนนะคะถือก็ดีนะคะถ้าบ่ถือเอ่อถ้าบ่ถือก็เมื่อหลายก็เป็นทุกข์นะคะ ก็ซื้อหลายถ้าบ่ถือก็เป็นทุกข์แล้วก็เดือดร้อนเจ้าของนะคะนะคะเฮาก็ซื้อพอฟังนะคะแต่ว่าในคลิปนี้มีเลขอาจารย์เซียนประโคนชัยนะคะ เพิ่นก็ให้ต้องงวดแบบนี้นะคะนนทิยาจะทวนอีกรอบนึงนะคะ นะคะ เพิ่นให้ เลข วิ่งเลขแล่นผู้ใดมักแล่นมักออกกำลังกายนะคะเซียนประโคนชัยให้หนึ่งกับหกกับแปดเน้นที่เลขหนึ่งกับเลขหกนะคะที่นนทิยาวงไว้นะคะ เลขสองตัวเพิ่นให้สามแปด สามหก หนึ่งหก ศูนย์หกนะคะไปกับบนล่างนะคะ สำหรับเลขสามตัวก็คือแปดหนึ่งหก หนึ่งสามแปดนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมนะคะเข้าไว้กับเปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะว่าจะมาตรงกันบ่คือกันบ่นะคะชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะบ่ชอบก็บ่เป็นหยังเบิ่งเป็นสถิติเบิ่งเป็นการบันเทิงก็ได้นะคะนนทิยาก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆท่านหลายๆคนนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะทุกคนเฮาก็อยู่ได้มีกำลังใจนะคะนนทิยาก็มีกำลังใจเอ่อทำคลิปต่อไปก็เพราะว่า เอฟ ซี นะคะถ้าบ่มีคนติดตามบ่มีคนมองบ่มีคนเบิ่ง ก็บ่สามารถทำงานตรงนี้ไปได้นะคะขอขอบคุญขอบคุณหลายๆนะคะเด้อนะคะนนทิยาก็ขอยุติเลข สูตรคำนวณของเซียนประโคนชัยในงวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกห้านะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ